สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวชั้นชั้นวางของกันครับผม พอดีตอนนี้ผมเริ่มมีเครื่องมือช่าง เยอะเลยครับก็เลย มันไม่ค่อยจะมีที่จะวางครับ ที่วางก็เริ่มลดลดน้อยลงผมก็เลยไปซื้อ ชั้นวางของครับมันจะเป็นชั้นที่ เอาไว้วางของสำหรับ สำหรับเครื่องมือนะชั้นวางเครื่องมือดิไม่ใช่ชั้นวางของครับ คือมันเอาไว้วางเครื่องมือสำหรับซ่อมรถซ่อมอะไรพวกนี้ครับไปวางประแจไปวางวางพวก driver ไฟฟ้าไขควงไฟฟ้าหรือว่าบล็อกไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างตัวนี้ได้มาจากใน Shopee นะครับราคาไม่แพงครับ ประมาณหกร้อยกว่าบาท ยิ่งซื้อช่วงโปรยิ่งได้ราคาถูกมากเลยครับ แล้วก็มันใหญ่คุ้มค่าอย่างนี้แหละเดี๋ยวจะดูว่ามันมีอะไรกันบ้างนี่ครับ ก็ของเพิ่งมาส่งเลยครับ ค่าส่งมันจะแพงหน่อยนะเพราะว่ามันหนัก ชิ้นมันใหญ่ครับ ไม่รู้ว่ามันมาส่งรถยนต์หรือส่งมอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้นี่ ขนส่ง ก็วัสดุผมว่าน่าจะเป็นเหล็กเป็นเหล็กแล้วก็สเปรย์ครับสเปรย์สีเคลือบมา คงไม่ได้เป็นงานชุบนะครับ เนี่ยเป็นเหล็กก็ ไม่ได้หนามากนะครับเหล็กบางอยู่ น่าจะประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก มิลเท่านั้นนะครับ นี่ ก็มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีล้อด้วยครับ มีล้อให้ด้วย ทั้งหมดสี่ล้อนะครับตัวล้อเป็นล้อธรรมดานะครับไม่ใช่ล้อลูกปืนเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนครับถ้าได้ล้อลูกปืนจะเทพกว่านี้เลยแต่ว่าตรงตรงนี้มันวงเลี้ยวอะวงเลี้ยวมันเป็นลูกปืนอยู่นะนี่ ตัวล้อก็ธรรมดาครับไม่ได้ไม่ได้ดีเดย์อะไรครับ ตามราคาครับส่วนนี้ก็เป็นสกรูที่มันจะแถมมาให้พวกน็อตสกรูที่ เอาไว้ประกอบครับ นี่เดี๋ยวดูว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะทำการประกอบประกอบไม่ยากหรอก นี่ครับมีไขควงให้ด้วยไขควงกากากไขควงกระจอกกระจอกแล้วก็พวกสกรูนะครับสกรูก็เป็นสกรูไททั่วไปครับ สนิมก็น่าจะน่าจะมีครับไม่ใช่ไม่ใช่สกรูเลสนะครับเป็นสกรูธรรมดา น่าจะเป็นสกรูชุบอ่ะ ก็น่าจะกันสนิมได้ระดับหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้เป็นสกรูสแตนเลสที่กันสนิมได้ดิบดีครับ แล้วก็จะมีพวกนี้อันนี้น่าจะเป็นพวก ไอ้ หูลากครับ อันนี้จะทำมันจะแถมเป็น ที่ลากให้ด้วยเป็นอันเล็กนะครับไม่ใช่ที่ลากอันอันยาวเป็นอันเล็กๆอ่าแล้วก็เดี๋ยว มาดูกันเดี๋ยวคงจะประกอบนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมดสามชั้นนะ หมดแล้ว อุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยครับ โยนทิ้งไป ก็รวมแล้วก็จะมีอันนี้ เสามัน อันนี้ไม่ใช่ขานะ ก็คือเป็น สรุปแล้วก็จะมีเสาให้มันสี่ต้น แล้วก็แขน แล้วก็ล้อ แค่นี้เองครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบแล้วกัน ว่าจะเป็นประมาณไหน โดยตัวชั้นมันจะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ อย่างที่บอก เราจะต้องประกอบให้ถูกด้วย โดยให้ดูครับ อันนี้น่าจะเป็นชั้นกลางครับ ชั้นกลาง และอันนี้ก็จะเป็นชั้นบนครับ เพราะว่าชั้นบนมันจะมีช่องให้ใส่หู ไอ้แขนจับ นี่ อันนี้จะเป็นชั้นบน สำหรับใส่แขนจับ ส่วนอันสุดท้ายนี่จะเป็นชั้นล่างครับ ชั้นล่างก็สำหรับไข ไขล้อครับ ยึดล้อนะ ส่วนเสา เสาก็คงจะเป็นประมาณนี้ น่าจะยึดประมาณนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆประกอบแล้วกันเนาะ ก็เริ่มแรกเดี๋ยวเรามันเช็คพวกสกรูกันก่อน ว่ามันมีอะไรกันบ้าง โอเคเลย เราเช็คสกรูให้ครบก่อน เพราะว่ามันไม่มีคู่มือในการประกอบนะ คู่มือไม่มีเลย เราก็ต้องมามั่วเอา เพราะว่าสกรูมันไม่เหมือนกันนะเนี่ยมันจะมี มันจะมีทั้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ คือเราต้องมามั่วเอาเองนะ คู่มือก็ไม่มีมาให้ นี่ครับ เราเช็คที่สกรูกันก่อน นี่ ว่าสกรูมี มีอะไรกันบ้าง นี่ครับ ก็เราเราลองแยกสกรูก่อนแล้วกัน ว่ามันมีแบบไหนกันบ้างครับ เราจะได้เอามานับ นับมันแล้วก็พอ พอจะรู้ว่าเราจะต้องประกอบประมาณไหน ขอเช็คกันแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็แยกสกรูกับน็อตออกมาด้วยกันแล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีสกรูตัวเล็กนี่ ตัวเล็กนี่สำหรับยึดล้อแน่นอน ตัวนี้ครับ ล้อมันก็น่าจะมีสักสิบหกตัวครับ เนี่ย ชุดนี้เอาไว้ยึดล้อครับ ส่วนตัวนี้น่าจะไปยึด ยึดเสามัน เนี่ย ชุดใหญ่นี่เอาไว้ยึดเสา ส่วนอันเล็กนี่เอาไว้ยึดแฮนด์บาร์มันครับ บาร์ลาก เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะทำประกันประกอบกัน ก็ค่อยๆทยอยประกอบประกอบไปเนาะ ไม่น่ายากอะไรครับ ยึดแฮนด์บาร์กันก่อนก็ได้ หรือว่าจะยึดทีหลังก็ได้ เอาเสากันก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าผมยึดล้อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอแยกสกรูก่อนแล้วเราทำการยึดล้อกันก่อน มันจะได้เลื่อนไปเลื่อนมาได้สะดวกสะดวก ตอนนี้ก็ทำการยึดสกรูนะครับ สกรูให้ล้อมันก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีล้อที่ทั้งหมดสี่ล้อนะ ล้อมันจะเป็นคู่นะครับ ก็คือคู่หนึ่งมันจะหมุนได้ แต่ก็อีกคู่หนึ่งมันจะหมุนไม่ได้ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นที่หมุนไม่ได้เนี่ย ข้างนี้หมุนไม่ได้ แต่ว่าข้างนี้มันจะหมุนได้เห็นไหมครับ นี่ ก็เราก็จะเอาฝั่งที่หมุนได้อะไว้ด้วยกันครับ ไว้คู่นี้ แล้วก็เวลาใส่สกรูนี่ครับ ใส่น็อตเนี่ย เราต้องเอาหัวฝั่งนี้ไว้ด้านนี้นะครับ ไอ้หัวแฉกเนี่ย เพราะว่ามันหมุนไง ถ้าเราเอาไอ้ฝั่งฝั่งไอ้เนี่ย ฝั่งด้านนี้มาไว้อีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่ได้นะครับ มันจะติด เวลาล้อมันหมุนมันจะติด เราก็เลยจะต้องใส่แบบนี้ครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมใส่ครบสิบล้อกัน สี่ล้อกันก่อน แล้วมาดูกัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็ประกอบล้อได้เสร็จแล้ว <laughs> ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ถ้าเรามีไขควงหรือประแจอย่างนี้เอามาใช้จะดีกว่านะครับ เพราะว่าของที่มันแถมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของที่มันแถมมาสำหรับไขมันก็คือของแถมมาให้ใช้แล้วทิ้งอ่ะ เนี่ย ผมก็ไปเอาเครื่องมือผมมาดีกว่า ก็เอาเครื่องมือผมมา มาไขล็อกให้มันแน่นดีกว่าครับ แป๊บเดียว นี่ครับ ถ้าเราถ้าใช้เครื่องมือก็เอามาย้ำไขหน่อยแล้วกันครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จครับ นี่ ก็มาอัดให้มันแน่นทุกตัวครับ ก่อนที่จะประกอบ เพราะเดี๋ยวมันจะไขยากเนาะ ก็เอามาล็อกมันให้แน่นครับ แล้วเราจะได้ประกอบชั้นสองชั้นสามกันต่อไป ก็เดี๋ยวเราก็จะทำไขอย่างเงี้ยให้ครบกันทุกทุกล้อครับ ไขล็อกให้มันแน่น หลังจากประกอบล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมยึดแน่นทุกตัวแล้ว ผมก็มาเริ่มขึ้นเสาละ ขึ้นรูปเสาเห็นปะนี่ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเสาทั้งหมดสี่ต้น ตั้งเสาครับ ไม่ได้ยากเลยครับ <laughs> ประกอบง่ายๆครับ แต่ว่าใช้เวลาหน่อย ก็ช่วงเสาก็จะเป็นสกรูตัวใหญ่ขึ้นนี่ จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นละ แค่ประกอบไป มันประกอบไม่ยากหรอกครับ นี่ ใส่สกรูเข้าไป ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ไขให้แน่นแค่นั้นเองครับ นี่ครับ เป็นไง แค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวประกอบทั้งหมดสี่ต้น แล้วก็จะประกอบชั้นต่อไปต่อไปครับ ไม่ยากครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เฉพาะเสา <laughs> เสาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เป็นไง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เดี๋ยวก็เราจะประกอบชั้นสองกันต่อครับ ชั้นสองก็ดูให้ดีครับ เดี๋ยวจะผิดเอา อันนี้ชั้นสามนะ ชั้นสามจะมีรูที่เอาไว้ยึด ยึดไอ้นั่น ไอ้ที่เราไว้ลาก อันนี้ชั้นสาม เก็บไว้ก่อนครับ เอาชั้นสองมาประกอบกันครับ นี่ ชั้นสองจะไม่มีรูอะไรเลย ก็เดี๋ยวก็ทยอยทยอยประกอบไปเรื่อยๆครับ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ใหญ่ดีเนาะ ผมดูแล้วมันใหญ่ดี สัจใจทีนี้จะได้มีที่วางของเยอะๆแล้ว ตอนนี้ก็ประกอบชั้นที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับยึดสกรูแน่นแล้วครับ ต่อไปชั้นที่สามครับ ชั้นที่สามจะต้องดูอย่างนี้นะครับ ชั้นสามจะมี ไอ้หูเอาไว้ เอาไว้ร้อยสำหรับ ไอ้นี่ครับ สำหรับเลื่อน จับเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ตัวนี้หูที่มันเลื่อนน่ะ มันจำเป็นจะต้องอยู่ ฝั่งล้อที่มันเลื่อนได้นะครับ ล้อหน้าเนี่ยครับ ล้อหน้าที่มัน หมุนได้นะครับ เนี่ยเพราะว่าเวลาเราเลื่อน เวลาเลื่อนเราจะต้องจับ จับด้านหน้าเลื่อนใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะต้องเอาหูที่มันเจาะเนี่ย ไว้ฝั่งเดียวกับล้อที่มันหมุนได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบกันก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ เนี่ย ส่วนหูมันงงๆอยู่ เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราประกอบชั้นนี้กันเลยครับ นี่ ประกอบไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ยึดอย่างเดียว ก็เหมือนเดิมครับ ใส่สกรูแล้วก็ยึด นี่ เอียงๆหน่อย ประกอบง่ายอยู่ครับพวกนี้ มัน ถ้าเราซื้อมาประกอบเองอย่างเงี้ยมันจะได้ราคาถูกครับ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อสำเร็จตามพวกโฮมโปรพวกอะไรอะราคามันจะแพงกว่านี้นะ เพราะว่ามันเสียเวลาประกอบไง แต่ตัวนี้เราประกอบเองมันก็เลยได้ราคาถูก แล้วก็สั่งซื้อในพวก Lazada พวกอะไรพวกเนี้ยมันมีส่วนลดให้ด้วยครับ ส่วนลดค่าจัดส่งอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปเดินดู เองให้ดูคลิปเอาก็พอละ แต่ว่าถ้าใครอยากไปดูสินงานชิ้นงานจริงก็ ไปลองหาดูแล้วกันครับชอบทำพวกโฮมโปรพวก ฮาร์ดแวร์เฮาส์พวกไทยวัสดุก็มีขายครับพวกนี้ นี่ โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการ ยึดสกรูให้ครบกันก่อน แล้วมาดูผลงานจริงหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกัน ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่หูมันครับ ใส่หูก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ หูมันเป็นหูสั้นๆแค่นี้เอง นี่ครับ ก็ประกอบลงไปครับ นี่ ประกอบลงไปเลยอย่างนี้ครับ สองอัน แล้วเดี๋ยวเราก็เอามายึดกับรถ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับรถตัวนี้นี่นะก็ประกอบตรงนี้ ก็จะเสร็จแล้ว เนาะ นี่ครับก็เป็นการยึดหู ก็เอามาใส่ด้านข้างมานี่ครับ แล้วก็ยิงสกรูเข้ามันสกรูตัวเล็กนี่ สกรูเกลียว นี่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กับ ชั้นวางของของเราเป็นไง ทีนี้ก็เอามาวางเครื่องมือวางอะไรได้แล้วครับ ก็จะประกอบเสร็จก็ใช้เวลาพอสมควรนะ เพราะว่าผมต้องอัดคลิปไปด้วย ทีนี้เราก็จะมาวาง วางนู่นวางนี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะมาวางลำโพง นี่วางลำโพงก็ได้ เป็นชั้นวางลำโพงของเราครับ เนาะ เออจริงๆเอาไว้วางลำโพงเทสเสียงก็ได้อยู่นะ นี่ครับ เป็นลำโพงเคลื่อนที่ นี่ จะเอามาวางลำโพงประมาณนี้ก็ได้ นี่ครับ ก็คือข้อดีคือมัน มันเลื่อนไปไหนสะดวกสบายไง แล้วก็นี่ก็เป็นมือจับที่หิ้ว นี่ตรงนี้ก็เป็น มือจับครับ แล้วก็เอาเครื่องมือวาง เอาอะไรมาวางได้ สบายๆเลยครับ เนาะราคาไม่แพงอยู่ครับ ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับ ชั้นวางของวางลำโพงของเรา ไปแล้วครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับผม นี่ ลากไปไหนไปไหนสบายๆเลย